สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าไปเรื่อยนะครับผมก็อยู่ผมว่านะ ตอนนี้เราก็อยู่กับนิยายเรื่องจอมราชันแห่งสมรภูมิ จะเป็น EP ที่ 229 แล้วนะครับ มีชื่อตอนว่าอันโนวาตอนที่ 3 ว่าไงนะ เบซองมินจริงจัง ลูกสาวอย่างนั้นเหรอ จากความทรงจำที่คลุมเครือเอลเดอร์ลิสอย่างเขา ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีความผูกพันกับสิ่งมีชีวิตอื่นนอกจากมูยอง และยิ่งเป็นความผูกพันที่ไม่ธรรมดานี่อีก เป็นเพราะเธอเป็นถึงลูกสาวของเขา ฉันไม่มีเวลาอธิบายมาก แต่ซูจีเป็นลูกสาวของนาย มูยองมองขึ้นไปที่ปราสาท ปราสาทที่หลุดจากผลกระทบของสนามแรงโน้มถ่วงกำลังลอยขึ้นอีกครั้ง นอกจากนั้นยังมีปีศาจปรากฏขึ้นอีกจำนวนมาก และปิดกั้นการล่าถอยของพวกเขา เบซองมินตกใจ เนื่องจากมูยองไม่มีเหตุผลอะไรที่จะโกหก เขามักจะพูดความจริงเสมอ อย่างน้อยเขาก็ไม่เคยโกหกเบซองมิน และหากคำพูดของมูยองเป็นจริง คิดได้ดังนั้น ท้องฟ้าของซองมินก็เหมือนกำลังถล่มลงมา ถ้างั้น สิ่งที่ผมตามหามาตลอดก็คือ เบซองมินรู้สึกเจ็บปวดเสมอ เขารู้สึกเหมือนกับสูญเสียสิ่งสำคัญตลอดเวลา มันมักจะมีแรงกดดันให้เขาต้องตามหาอะไรสักอย่าง แต่เขาไม่เคยจินตนาการว่าบางสิ่งนั้นจะเป็นลูกสาวของตัวเอง ฉันไม่ต้องการทำให้นายสับสน จริงๆ แล้ว ฉันก็ไม่รู้ว่าควรตัดสินใจยังไงกับเรื่องของนายเหมือนกัน ถูกต้องมูยองไม่สามารถตัดสินใจเรื่องนี้ได้ นั่นเป็นเหตุผลที่ดี แต่ก็เป็นข้อแก้ตัวเช่นกัน เขาไม่สามารถตัดสินได้ว่าอะไรถูกอะไรผิด เบซองมินเสียชีวิตไปแล้วและกลายเป็นลิชผู้สูญเสียความทรงจำส่วนใหญ่ในอดีต มูยองไม่รู้ว่าการที่เขาทราบเรื่องลูกสาวของตัวเองจะส่งผลกระทบอย่างไรบ้าง นั่นเป็นเหตุผลที่เขาเก็บเรื่องนี้เอาไว้ แต่เขาคิดว่าควรบอกความจริง เมื่อทั้งสองฝ่ายได้มาพบกัน มันไม่ใช่สิ่งที่สามารถหลบเลี่ยงได้ตลอดไป เบซูจี เด็กคนนั้นเป็นลูกสาวของผมจริงๆเหรอ ฉันจะเคารพการเลือกของนาย เขาปล่อยให้มันเป็นการตัดสินใจของเบซองมิน เบซองมินกลายเป็นตัวตนใหม่หลังจากที่เสียชีวิต หมายความว่าเขาไม่จำเป็นต้องสนใจความทรงจำครั้งเมื่อยังมีชีวิตอยู่ แต่หากเขาเลือกที่จะคว้าอดีตของตนเอาไว้ มูยองก็เคารพการตัดสินใจของเบซองมิน เบซองมินรู้สึกสับสนอย่างมากในตอนนี้ เขาเป็นคนขับเบซูจีให้ไปยืนอยู่ที่ปากเหวของความตาย ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นคนอยากไปเองก็ตาม เขาไม่รู้สึกผิดสักนิดสำหรับการตัดสินใจในครั้งนั้น แต่เขาจะทำแบบเดียวกันหรือเปล่า หากรู้ว่าเธอเป็นลูกสาวของเขา เบซองมินตกอยู่ในความพะวง เดิมทีลิศเป็นตัวตนที่ไร้หัวใจ แต่ตอนนี้มันกลับรู้สึกอยากปฏิเสธตัวตนของตัวเอง ทำไมฉันถึงจำอะไรไม่ได้เลย ทำไม เบซองมินประสบปัญหากับอารมณ์ที่ไม่มั่นคงเป็นอย่างมาก แม้จะทราบความจริงแล้ว แต่เขาก็ยังจำอะไรไม่ได้เลย เขาจะคว้าทุกอย่างเอาไว้ทันที ถ้าความทรงจำปรากฏขึ้นทั้งหมด นายท่าน เด็กคนนั้นยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า เธอยังไม่ตาย แต่ดูเหมือนว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ มูยองและเบซูจีเชื่อมต่อกันอยู่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะรู้เห็นทุกอย่าง อย่างไรก็ตาม สิ่งที่แน่ๆคือสัญญาณชีวิตของเธอกำลังอ่อนลงเรื่อยๆ เบซองมินพยักหน้า ผมจะไปหาเธอ ผมอยากมองเด็กคนนั้นชัดๆสักครั้ง ตอนเบซองมินเห็นหน้าซูจีครั้งแรก เขาก็คิดว่าเธอเป็นแค่หนูตัวเล็กๆเท่านั้น และไม่เคยพยายามสนใจเธอเลยหลังจากนั้น ทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นกัน เป็นเพราะการเห็นเธอทำให้อารมณ์ของเขาแปรปรวนอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ตอนนี้อย่างน้อยเขาก็อยากเผชิญหน้ากับเธอดีๆสักครั้ง ฉันต้องการพบเธอ ต้องการมองเธอไปเรื่อยๆ จนกว่าภาพที่ชัดเจนจะปรากฏขึ้นในหัวของฉัน มันยังไม่สายหากได้เผชิญหน้าและสนทนากันเป็นเรื่องราว เพื่อหาข้อสรุป ยังไงก็ตามตอนนี้เขาต้องช่วยเหลือซูจีก่อน ภารกิจช่วยเหลือผู้ที่กำลังเดินไปสู่ความตาย นั่นเป็นสิ่งที่ดูไม่เข้ากับฤทธิ์เอาซะเลย มูยองเผยรอยยิ้มจางๆ ฉันจะเปิดทางให้นายเอง เส้นทางหลบหนีของพวกเขาถูกปิดกั้น พวกเขาไม่สามารถทำอะไรกับปีศาจนับหมื่นที่ถูกเสริมความแข็งแกร่งด้วยจำนวนกำลังพลเพียงเท่านี้ ฟุม เปลวเพลิงลุกไหม้โหมกระหน่ำขึ้น ปีกทั้งหกของมูยองกลายเป็นปีกแห่งเปลวเพลิงในทุกสรรพสิ่ง ย่อมมีแสงส่องถึงเสมอ จากนั้นบนท้องฟ้าถูกลำแสงเจาะทะลุกลายเป็นหลุมกว้างใหญ่ และพื้นดินก็ถูกปกคลุมไปด้วยความสว่างไสว อ้า ช่วยข้าด้วยข้าเจ็บเหลือเกิน ไม่อ้า ปีศาจถูกลำแสงสัมผัสร้องด้วยความเจ็บปวด พลังเทวะของมูยองได้รับการเสริมความแข็งแกร่งโดยบทสวดของอันโนวา อันโนวาเป็นคัมภีร์ที่รวบรวมคำสอนหรือบทสวดสั้นๆเอาไว้ หากคุณเข้าถึงความศักดิ์สิทธิ์นั่น คุณสามารถแสดงถึงความแข็งแกร่งนี้ได้ เพียงแค่ท่องบทสวด ทว่าแม้แต่มูยองก็ยังไม่สามารถเข้าใจบทสวดทั้งหมดได้ เขาสามารถจดจำบทสวดที่แข็งแกร่งได้เพียงบางบทเท่านั้น จงแผดเผาให้เหมือนเปลวเพลิง และซัดใส่ดังคลื่นแห่งท้องทะเล วุม ปีกของมูยองขยายใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ก่อนจะกลืนกินปีศาจทั้งหมดในระยะการโจมตี ปีศาจมากกว่า 100,000 ตัว เสียชีวิตด้วยการโจมตีเพียงแค่2ครั้ง แม้จะยังเหลืออยู่อีกจำนวนมาก แต่พวกมันก็อดไม่ได้ที่จะตกใจกับสิ่งที่จู่ๆก็เกิดขึ้น วุบ ร่างของมูยองดูซวนเซ บทสวดของอันโนวาเปลืองแรงค่อนข้างมาก อย่างมากที่สุดก็สามารถใช้ได้แค่3ครั้ง นั่นคือจำนวนบทสวดที่มูยองสามารถท่องได้ ตอนนี้เขารู้สึกเหมือนกับว่าไม่สามารถทนได้มากกว่านี้สวุม มูยองดึงความโกรธเกรี้ยวออกมา เขานำความโกลาหลมาสู่ศัตรู และเปิดเส้นทางให้แก่พวกพ้องสำเร็จ และเบซองมินก็ไม่ควรพลาดโอกาสเช่นนี้ ยังไม่สายนะ ถ้านายจะไปตอนนี้ หลังจากพูดจบ มูยองก็ชูดาบแห่งความโกรธเกรี้ยวขึ้นสูง เหล่าวิญญาณทุกตน อันเดด ออกา และทาแคน มองไปที่มูยอง ตามฉันมา ถึงเวลาทำลายศัตรูของเราแล้ว แกเป็นใคร ปัง แอนโทรกระแทกไม้เท้าใส่พื้น ในเวลาเดียวกันนั้น พลังสีดำก็พุ่งไปปกคลุมร่างของผู้บุกรุก มันไม่คิดว่าจะมีใครสามารถล้มปีศาจนับไม่ถ้วนจนมาถึงศูนย์กลางของปราสาทเช่นนี้ได้ ทุกตนนอกจากเอนโทรถูกสังหารจนหมด แต่ของไม่แน่อยู่แล้วที่เอนโทรยังมีชีวิตอยู่ ผู้บุกรุกปิดปากของเธอแน่น ถึงแม้จะมีเลือดไหลซึมออกมาจากร่างกาย แต่เธอก็ยังไม่ตาย ยังไงก็ตามชัดเจนว่าเธอคงจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน เอนโทรส่ายหัวขณะมองมายังผู้บุกรุก ข้าคงถามผิดไป ให้ข้าถามอีกครั้ง เขาคือใคร แอนโทรมองเบซูจีแล้วก็รู้สึกว่ายังมีบางคนที่เหนือกว่าเธออยู่ เขาไม่ได้ฆ่าซูจีทันทีเพราะรู้สึกได้ถึงการปรากฏตัวของผู้แข็งแกร่ง ผู้หนึ่งที่คอยชักใยเรื่องทั้งหมดให้เกิดขึ้น และบางทีอาจจะเป็นตัวจริงของผู้สังหารชาซาซา เขาไม่กังวลเรื่องเบซูจีหรือว่าลิทหากแต่เป็นใครอีกคนหนึ่งที่อยู่เหนือกว่านั้นมาก หรือว่ามันจะเป็นเทพปีศาจ เป็นตัวตนที่มาจากอีกโลกหนึ่งเหมือนกับเดียบูอย่างนั้นหรือ เบซูจีมีความเชื่อมโยงกับใครบางคน แอนโทรสัมผัสได้ถึงช่องว่างที่มันไม่รู้ และช่องว่างที่ยิ่งใหญ่นี้ไม่ได้อยู่ในระดับระหว่างราชาปีศาจ มันเป็นช่องว่างที่มันสามารถรู้ได้จากตัวตนเหนือธรรมชาติหรือไม่ก็เทพปีศาจ แต่มีบางอย่างที่แตกต่าง มันไม่เคยรู้สึกถึงช่องว่างแบบนี้มาก่อน เบโซจียิ้มเล็กน้อย นั่นก็ถือเป็นคำตอบที่เพียงพอแล้ว เป็นประเภทที่ไม่ชอบพูดจาดีๆสินะ เอนโทรอยากรู้อยากเห็น มันรู้สึกอยากตาย เพราะความอยากรู้อยากเห็น นั่นเป็นเหตุผลที่มันพยายามควบคุมจิตใจเบซูจี การย้ายจิตสำนึกเป็นความสามารถพิเศษของเอนโทร การเล่นกับจิตสำนึก ที่ศัตรูอดกลั้นเอาไว้อย่างสมบูรณ์นั้นเป็นสิ่งที่มันชอบ มันกางมือออกและดึงผมของซูจี จากนั้นก็เขียนอักขระรูนบางอย่างลงบนไม้เท้าของมัน ข้าจะถามอีกครั้ง เขาเป็นใคร บอกตัวตนที่เชื่อมโยงอยู่กับเจ้ามา มันใช้เวลาไม่นาน ยังไงก็ตามเบซูจียังไม่ตอบคำถาม เธอแค่หัวเราะออกมาแปลกๆ จากนั้นเธอก็เป็นลมไป มันไม่สำคัญว่าเธอจะหมดสติหรือไม่ ถ้าการควบคุมจิตใจทำงานได้อย่างถูกต้อง หากเป็นปกติแล้วเบซูจีน่าจะตอบคำถามของแอนโททันที มีเพียงกรณีเดียวเท่านั้นถ้าเธอไม่ตอบ การควบคุมจิตใจของข้าไม่ได้ผล มันแทบจะไม่อยากเชื่อที่พลังของตัวเองไม่ได้ผล ราชาปีศาจเหล็กแอนโทร พลังที่แท้จริงของมันคือการควบคุมและครอบงำ นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้มันสามารถเสริมกำลังปีศาจหลายแสนตนในเวลาเดียวกันได้ แต่เห็นได้ชัดว่าพลังของแอนโทรไม่ได้ผล เมื่อมูยองออกจากอารามสีคาม เขาได้ถ่ายกลไกป้องกันตัวเองเอาไว้บนตัวของเบซูจิ มันเป็นมาตรการที่จะไม่บอกให้ใครคนอื่นรู้ถึงตำแหน่ง หรือการดำรงอยู่ของมูยอง กลไกดังกล่าวมีการป้องกันทางจิตที่แข็งแกร่ง การล้างสมองของหวังชุงหลินอยู่ในระดับ top class บางทีรายละเอียดมันยังยอดเยี่ยมกว่าของแอนโทเสียอีก เมื่อเปรียบเทียบกับแอนโทที่ผลักดันมันด้วยพลังเวท หวังชุงหลินนั้นได้เข้าไปจัดการกับจิตใจของเหยื่ออย่างเป็นระบบ มูยองเตรียมการพวกนี้ไว้สำหรับหวังชุงหลิน ดังนั้นจึงไม่มีทางที่มันจะถูกเจาะทะลวงได้อย่างง่ายได้ จากนั้นสีหน้าของแอนโทรก็เปลี่ยนไป ข้าติดกับศัตรูหรือเนี่ย ฟู ในขณะนั้นเสาเพลิงขนาดใหญ่ก็ลุกขึ้นบนปราสาท และเพลิงที่ลุกโชติช่วงก็ห้อมล้อมไปทั่วบริเวณทำให้บาเรียที่ปกป้องปราสาทละลายลงทันที เมื่อตกอยู่ในสภาวะไร้การป้องกัน ปราสาทก็เริ่มดิ่งร่วง มันเป็นพลังที่น่าสะพรึงกลัวที่แม้แต่แอนโทรก็ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ จากพลังนี้มันมั่นใจได้เลยว่าบางคนที่มันต้องการรู้ได้ปรากฏตัวแล้ว แอนโทรส่งเสียงคำรามออกมา ช่างเป็นเรื่องน่าบังเอิญจริงๆ ผู้นั้นสังหารเหล่าปีศาจและปรากฏตัวขึ้นเองราวกับว่ากำลังรอช่วงเวลานี้ หรือบางทีมันอาจจะตกเป็นผู้ถูกล่อลวง นับตั้งแต่การตายของชาซาซ่าแล้วก็เป็นได้ มันอาจเกิดมาเพื่อล่า แต่มันก็เป็นหนึ่งที่ถูกล่าเช่นกัน ข้าคือแอนโทร ราชาปีศาจเหล็กผู้ยิ่งใหญ่ เจ้าคิดว่าข้าจะพ่ายแพ้อย่างง่ายดายอย่างนั้นหรือ มันไม่สามารถยอมรับได้ มันเป็นคนวางกับดัก การล่าเป็นตำแหน่งที่คู่ควรกับมันเท่านั้น แอนโทรปฏิเสธความจริงที่ว่าตนเป็นผู้หนึ่งที่ตกหลุมพราง บุมบุมบุม ยังไม่จบแค่นั้น มีบางอย่างกำลังมา แต่พลังนี้ไม่ได้เป็นของผู้นั้น ใครบางคนกำลังเจาะทะลวงปราสาทอยู่ในขณะนี้ เนื่องจากไม่มีบาเรียป้องกันปราสาทอีกต่อไป ด้วยพลังเวทที่น่ากลัว เขากำลังเจาะปราสาทโดยใช้เทคนิคขยายพลังเวท แอนโทหันกลับไป และในเวลาเดียวมันก็กล่าวขึ้น เอลเดอร์ริส เอลเดอร์ริสปรากฏตัวอยู่กลางห้อง มันดูไม่สมเหตุสมผลสักเท่าไหร่นัก เพราะผู้นั้นสามารถปรากฏตัวได้ตลอดเวลา แต่คนที่มากลับเป็นลิส แอนโทรยอมรับศักยภาพของลิสตอนนี้ แถมยังคิดจะเอามันมาเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาอีกด้วย แต่มันเปลี่ยนใจแล้ว หากทั้งหมดนี่เป็นแผนของผู้นั้น แอนโทรตัดสินใจสังหารลิสและผู้หญิงตรงหน้า เพื่อทำลายแผนการของผู้นั้นดีกว่า เจ้าคิดว่าจะเอาชนะข้าได้อย่างนั้นหรือ ฉันไม่ได้มาเพื่อเอาชนะแก เบซองมินเหลือบมองไปยังจุดหนึ่ง เบซูจียังคงมีชีวิตอยู่ เธออยู่ในสภาพที่แย่มากๆ แต่สิ่งสำคัญคือเธอยังมีชีวิตอยู่ ดูเหมือนว่าเธอจะแค่หมดสติไป เบซองมินตัวสั่นทึมเมื่อเห็นเบซูจี ถ้าเขามีดวงตาดั่งเช่นมนุษย์ คงเห็นแววตาที่สั่นไหวและเรื่อไปแล้ว เบซองมินดึงสายตาไปยังแอนโทรอีกครั้ง และพูดด้วยความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ฉันแค่มาที่นี่ เพราะไม่อยากให้ตัวเองต้องเสียใจ จบ